สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมอต้าอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายความรักให้กับชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ ดาวศุกร์ดาวจันทร์กรกฎ หรือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันที่ เจ็ด เมษายนนะคะ จะมี Pink Moon Pink Moon นะคะ ก็คือการ Rebirth นะคะ ก็คือการเกิดใหม่ เป็นการสิ้นสุดนะคะ สิ้นสุดความหนาวเหน็บฤดูหนาวแล้วนะคะ ก็เข้าสู่แบบฤดูกาลที่แบบดอกไม้ จะกลับมาผลิบานแล้วก็สวยงามอีกครั้ง ก็เหมือนกับให้โลกเรานะคะ หรือชีวิตเรานี่แหละ ได้กลับมาฟื้นฟูแล้วก็เยียวยาให้ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ทีเนี้ยตอนเนี้ยแม่หมอจะบอกเลยว่าคุณอะเซ็งอยู่หรือเปล่า คุณเหนื่อยอยู่หรือเปล่า คุณพยายามเยอะอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าไพ่ตัวคุณได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า เป็นคนที่มีความพยายามสูง ถ้าเรื่องของการงานเนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานด้วยตัวเอง พึ่งใครไม่ได้ ใช้ใครทำก็รู้สึกไม่โอเคเหมือนตัวเราทำเองอะ อ่ะ นะ ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยก็เป็นคนที่ มีแฟนก็เหมือนว่าเราก็ต้องพึ่งตัวเองอยู่ดีอะ มีคนรักก็เราก็ต้องพึ่งตัวเองอยู่ดี แล้วก็รู้สึกเหมือนเราเป็นคนพยายาม เพราะสิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวเราได้ไพ่สิบไม้เท้า เราเนี่ยเหนื่อยนะ เพราะเราเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียว อืม ทีเนี้ยอุปสรรคและปัญหาเนี่ย เอ่อ ขอโทษค่ะ ไพ่อดีตตัวคุณได้ The Tower มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกระทันหันฉับพลัน อ่า อาจจะเป็นเรื่องดี อาจจะเป็นเรื่องร้าย ก็ได้ มันเกิดขึ้นแบบ ถ้าบางท่านอาจจะทะเลาะกับคนรักรุนแรงในอดีตนะคะ นี่เป็นไพ่อดีตนะคะ ตำแหน่งคนรัก แม่หมอมีความรู้สึกนะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หลายท่านคบกับคนทางไกล บางท่านอาจจะเป็นต่างชาติ ถ้าไม่มาตอนนี้อาจจะมาแบบอนาคตอะ เนี่ย เพราะว่าตำแหน่งคนรักได้ไพ่สองไม้เท้า เหมือนเขาอยู่ไกลแล้วเขา plan เขาวางแผน เขาอยากจะมาหาคุณ ในอดีตนะ หรือถ้าไม่ได้แบบคบต่างชาติก็อาจจะเป็นคนไกล หรือคนรักกับคนรักเนี่ยมีแบบเขาอยากมาหาคุณนะคะ ในอดีตอะ แต่ตัวคุณได้ Tower คือมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ฉับพลัน อืม อุปสรรคและปัญหาได้ The Strength กับ ราชินีถือถ้วย เดือนนี้ก็อาจจะอ่อนไหวนิดนึงนะคะ ราชินีถือถ้วยคืออาจจะอ่อนไหวนิดหน่อยน้ำตาแตกนิดหน่อยซึมนิดนิดหน่อยเหงา นิดหน่อยเศร้า คืออารมณ์เราจะเป็นอย่างนั้นนะคะ บางท่านที่อยากมีน้องเนี่ย ราชินีถือถ้วยเนี่ยคือแบบเออยังมีน้องไม่ได้นะ ตกอุปสรรคปัญหานี้ยากเหลือเกิน หลายท่าแล้ว หลายสถานที่แล้วลูกก็ไม่มาบางท่านนะคะ หรือแบบบางท่านเนี่ยมีมีน้องแล้วก็จริง มีลูกก็จริง แต่ช่วงนี้แบบบุตรคุณอาจจะดื้อนิดนึง เพราะติด The Strength คือดื้อ แล้วก็ บางท่านเนี่ย คนรักเนี่ยก็ดื้อค่ะ ถ้าไม่ใช่ลูกคุณนะ ก็ ก็แบบคนรักก็ได้ รู้สึกดื้อ รู้สึกเหนื่อย ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ท นแล้วบางทีมันมันมันบอกใครไม่ได้มันระบายมันเล่าให้ใครฟังไม่ได้อะมันกลายเป็นแบบระหว่างควรจะเก็บกดเพราะชาวกรกฎเป็นคนที่เก็บกดอยู่แล้วนิสัยกรกฎคือเป็นอะไรเนี่ย ไม่ค่อยบอกใครหรอกชอบเก็บความรู้สึกเพราะอะไรไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยเขาต้องมาคิดมากเรื่องเราคือเป็นคนเป็นห่วงคนอื่นแต่ไม่ค่อยห่วงตัวเองไง ทีเนี้ย ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยช่วงเนี้ยอยากกลับบ้านคิดถึงที่บ้านคิดถึงครอบครัวสิบถ้วยนะอยากกลับมามีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นแฮปปี้อีกครั้ง แล้วก็ แต่ว่า จำเป็นนะคะที่จะต้องออกมา ด้วยหนึ่งนะคะอาจจะถูกปฏิเสธอะไรจากครอบครัวแล้วก็เพราะไพ่ห้าเหรียญคือการถูกปฏิเสธ หรือบางท่านอาจจะแบบเออ เขาเรียกว่านะ มีปัญหาเรื่องการเงิน ทำให้แบบเออรู้สึกแบบคิดถึงบ้านอยากกลับบ้านแต่ไปไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็บางท่านก็รู้สึกว่า ไม่มีใครรักเราไม่มีใครเห็นค่าเราเราอยู่คนเดียวก็ได้เราเดินออกมาก็ได้มันความรู้สึกของคุณนะคะเดือนนี้อาจจะแบบหน่อยๆนิดนึง แต่ ข่าวดีจ้า นะคะปัจจุบันได้ The Star ไพ่ Major ข้างหน้าขึ้นมาเยอะมาก The Star The Chariot The World สิบถ้วยปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณมีปัญหากับแฟนกับคนรักแม่หมอจะบอกว่าคุณน่ะยังไม่ปล่อยมือกันนะ คือต่อให้ถ้าปล่อยมือกันจบกันไปเนี่ย ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากอะไรใดๆเลย นะเพราะอะไร เพราะว่าคนโสดคนที่เลิกกันไปปุบปับฉับพลันอาจจะเลิกกับชาวต่างชาติคนไกลมีปัญหาทะเลาะกันหรือคนรักไม่พูดคนรักเป็นคนเงียบหรือคุณเองอาจจะไม่พูดเงียบอะไรพวกนี้ค่ะ คือ อนาคตเนี่ยมีไพ่ดีเข้ามาเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ แม่หมอต้องบอกก่อนว่า The Star ปัจจุบันเนี่ย แม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่าเอ้ยก็ยังไม่อยากจะปล่อยมือกันนะ แต่ว่าถ้ามันจำเป็นจะต้องเลิกเพราะมี The World คือการ The World มันคือจบเลิกจบวงจรเดิมๆจบชีวิตเดิมๆอะไรที่มันเดิมอะไรที่ไม่ดีเนี่ยมันจบและมันจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีมากแม่หมอบอกเลยว่าดีมาก นะคะมีสิบเหรียญเข้ามาคือมันเป็นไพ่ดีมั่นคงต่อให้จบกันไปก็จบแบบไม่ผูกใจเจ็บจบกันไปก็โอเคฉันไม่เป็นไรฉัน move on ได้ และคนที่มีปัญหากับความกับคนรักนะคะเดี๋ยวก็จะกลับมาดีกันกลับมารักกันและมากกว่าเดิมด้วย เพราะอะไรเพราะอนาคตมีหนึ่งเหรียญคนโสดเนี่ยไม่ต้องกลัวค่ะอนาคตเนี่ยมาแน่นอนและมาในงานดีนะคะมี The Emperor กับ คิงถือถ้วยเผลอๆไม่ได้มาคนเดียวจ้ะ top เลยอ่ะ top เลยนะตัว top เลยค่ะมาสองคนจ้ะ นะบางท่านเนี่ยหนึ่งต่างชาติอาจจะเป็นทั้งแบบชาตินี้ชาติหน้าเอาไม่ใช่ ก็จะเป็นแบบต่างชาติสายแบบยุโรปและต่างชาติสายเอเชียคือมาเลยจ้ะนะถ้าไม่ใช่เนี่ยก็หนึ่งอาจจะเป็นพ่อม่ายคนที่เคยมีปัญหาเรื่องความรักมาก่อน เป็นคนที่มีความมั่นคงคือแบบโปรไฟล์ดีเลิศแล้วเข้ามาหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญ The Emperor King ถ้วยโอ้โหบอกเลยว่าดีมาก เข้ามาเนี่ยจะมอบความมั่นคงแล้วคนเนี่ยคบนาน คบได้นานแต่คุณเปิดใจไหมเพราะตัวคุณได้เจ็ด เจ็ดไม้เท้าคือเป็นคนเปิดใจยากคือเป็ดปิดใจบอกอืมแต่ว่าแม่หมอบอกเลยว่าเข้ามาเนี่ยดีทั้งคู่อืมมีเข้ามาดีแน่นอนแล้วถ้าคนที่มีแบบมีปัญหากับคนรักเนี่ยระวังจะมีคนนะเข้ามาจีบคุณเพิ่มนะจ๊ะ คือช่วงแบบไม่มีก็ไม่มีเลยพอมาก็มากันเพียบแล้วมาแบบดีๆเลือกใครไม่ถูก เออคือแบบดีมากอะค่ะเรื่องของความรักกรกฎ อิจฉาเลยราศีอื่นๆถึงเห็นแล้วแบบถึงกับต้องอิจฉาเลยนะคะเพราะไพ่ดีจริงอ่าเป็นคนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เป็นแล้วลักษณะเนี่ยเป็นคนที่พูดจาดีอบอุ่น มากๆอืม คนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นชาวราศีเมษชาวต่างชาติยุโรปหรือเป็นพวกเจ้าของกิจการคนทำงานที่มีความมั่นคงองค์กรพวกข้าราชการก็ระดับแบบระดับสูงๆอะค่ะอืม เนี่ยจะมีเข้ามา ทีนี้มาดูไพ่สรุปหนึ่งนะคะ The Devil เก้าเหรียญอัศวินถือเหรียญแล้วก็หนึ่งไม้เท้า Devil เนี่ยอาจจะมีปัญหาการหงุดหงิดหงุดหงิดใจ บางท่านอาจจะมีรักสามเศร้าบางท่านอาจจะแบบช่วงนี้อาจจะแบบว่า เอ่อมีปัญหาการเคลียร์ก็ไม่ลงตัวหงุดหงิดเป็นอารมณ์แบบหงุดหงิดแต่ถามว่าตัดใจห่างกันก็รู้สึกคิดถึงโหยหา เก้าเหรียญคนโสดเนี่ยสเปคสูงนะคะสเปคสูงมาก แล้วก็รู้สึกว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยต้องทำแบบ ต้องเป็นคนที่แบบว่าจริงจังพยายามจริงๆและโปรไฟล์ต้องดีด้วยคนโสดสเปคสูงนะคะเปิดใจยากเพราะอะไรอัศวินเหรียญเนี่ยเปิดใจยากจริงถ้าไม่ดีจริงๆอ่ะไม่เอา ไม่เอาแต่แม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่าคุณจะได้ลงจากคานนะจ๊ะเพราะมีไพ่หนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าหนึ่งดาบหนึ่งเหรียญดีขนาดนี้ไม่ลงจากคานได้ยังไงคะแล้วคนมีปัญหากับความรักเนี่ยเด็กได้กลับมาเคลียร์แล้วก็กลับมาแบบดีกันเหมือนเดิมอะค่ะอืมแล้วก็อาจจะดีกันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำอ่ะต่อไปนะคะมาดูไพ่ Oracle อ่า religious factor เนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่ามีมีบางท่านคบคนต่างชาตินะเพราะว่ามันมีความแบบ มันมีอุปสรรค มันมีมันมีแค่นะมีประเด็นในเรื่องของความเชื่อศาสนาวัฒนธรรมโผล่ขึ้นมา อ่ะแล้วตัวคุณรู้สึกเซ็งมากเลย เซ็งจังฉันไม่ได้ชอบต่างชาติฉันไม่ได้ชอบหรือแบบฉันแบบรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเข้ากันยากอะ แต่ตำแหน่งคนรักคุณเนี่ยดูเป็นคนแบบหลั่นล้านะคะ บางทีเขาเป็นคนขี้เหงาอะเออ ก็มีเรื่องของแบบ ประเด็นความเชื่อศาสนาวัฒนธรรมชาวต่างชาติความคิดการเลี้ยงดูที่แตกต่างเนี่ยค่ะอืมแล้วมันทำให้แบบคุณรู้สึกเซ็งๆใบต่อไปนะคะ make the effort ก็ ให้พยายามนิดนึง แต่ตัวคุณดูไม่พยายามนะ ตัวคุณได้ justice คือแบบจะจีบก็จีบ ไม่จีบก็ไม่เป็นไร เอายังไง นะคะ ตัวเขาเนี่ยเขาบอกเขาก็พยายามแล้วนะ ได้ราชินีถือไม้เท้า อาจจะจุกจิก แล้วก็เยอะด้วยตำแหน่งเขาเนี่ย หรือตัวเขาในงานเยอะ คือตัวคนรักคุณได้ไพ่แบบคนที่แบบราชินีถือไม้เท้า คือคนที่มี energy เยอะ มีพลังงานเยอะ เขาบอกเขาก็พยายามแหละ แต่ตัวคุณได้ justice คือคุณเป็นคนตรง คุณเป็นคนชัดเจน อืม เป็นคนดุนะคะ เรื่องความรักเนี่ยคุณเนี่ย ไปต่อไป you deserve love นะคะ เอ่อ เทียนดับอีกแล้วนะคะ แอร์แรงนิดนึง คือไพ่บอกว่าคุณเนี่ยคู่ควรกับความรักนะ ถาม ถ้าถามว่าคุณมีเนื้อคู่ไหม มีค่ะ คนที่คบอยู่เนี่ย ถามว่าใช่คู่ไหม ถ้าเป็นคู่คุณคุณจะมีเซนส์นะ คุณจะรู้สึกได้ว่าคนเนี้ยใช่คู่ แล้วตัวคุณได้ไพ่สองถ้วยนะ อาจจะเป็นคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรือคนนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยพูด คนเนี้ยเป็น คนเนี้ยเข้ามาเนี่ย เขาบอกว่าใช่นะ บางท่านเนี่ยใช่นะคะ เป็นคนพูดน้อยๆเนี่ย คนเนี้ยคู่ควรกับความรัก และ ดีงามดีเลิศ ไพ่ไพ่ของคุณเนี่ย ดีมาก กรกฎ อืม ความรักของคุณโอเคนะคะ จะคลี่คลายได้ อืม แล้วก็คนโสดนะจะได้ลงจากคานนะจ๊ะ โอเคเนาะ ท่านใดชอบแม่หมอก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe นะคะ ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว ติดต่อที่ Facebook หมอต้าไพ่ยิปซี และที่ปรึกษาปัญหาหัวใจนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ